ผลออกมาก็คือน้ำหนักก๊อตเริ่มนิ่ง
อ๋อ กูรู้แล้ว น้ำหนักขึ้นเพราะอะไร ไม่
วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่มความเข้มข้นในโปรแกรมให้ก๊อต
เพราะว่าน้ำหนักไม่ลง <laughs> ความซนของเรานั้นมีมากมาย อันจริง ถ้าอื่นไม่เป็นไรเลยให้ท่าเดียว ท่าเนี้ยมันโหดสุดเลยเฮียท่ายี่นี่โคตรเหนื่อยเลย โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการชั่งน้ำหนักก่อน ไป อ๋อ กูรู้แล้ว น้ำหนักขึ้นเพราะอะไร ไม่
ลงเลยครับก๊อตเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
185.5นี่ไงนี่ไง นี่ ไม่ <laughs> มาครับผมพี่เบิร์ต
ครับก๊อต
วันนี้ยังไงต่อ
วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเพิ่มความเข้มข้นในโปรแกรมให้ก๊อตปกติก๊อตจะเล่นท่าละเอ็กซ์ไซส์ละ3เซต
<laughs> ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มเพิ่มความเข้มข้นเป็น4เซตละแต่ในเรื่องของความหนักแต่ละเอ็กซ์ไซส์เนี่ยเริ่มเพิ่มให้ก๊อตเขาอยู่แล้วครับผม
โอเคถ้าว่าวันนี้ก็จะเล่นหนักขึ้น
ครับ
เพราะว่าน้ำหนักไม่ลง
ผมมองในหลายๆมุม ทั้งเรื่องของ อาหารมีปัจจัยอะไรบ้างโซเดียม
<laughs> ครับผม
ผมคุยกับพี่ป๊อปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ป๊อปเขาจัดให้
โอเคครับผม
พี่ป๊อปเชฟเต้ย ไก่เชฟเต้ยเฮ้ยนี่ tie-in ได้นะ
ถ่าย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าพี่
โอ้โหสุดยอดมาก ครับผม
ไปครับ
ไปครับก็เล่นตัวนู้นกัน
โอเคครับผมก่อนออกกำลังกายทุกครั้งเราจะนี่ครับ smile matcha กินทีนะครับผม กินก่อนออกกำลังกายนะครับเพื่อเพิ่มระบบการเผาผลาญในร่างกายนะครับผมมาเอาเลยดีกว่า ฮึบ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  เฮ้ ฮึบไป สนใจสั่งซื้อได้ขึ้นตามไลน์แอดนี่เลยนะครับผม ครับ ไปออกกำลังกาย
ท่าแรกเนี่ยไว้เล่นส่วนขา วิธีการเล่นก็คือ ก้าวขึ้น ข้างขวาครับ แตะแล้วก็ลงซ้ายแตะ ขึ้นขวาลงซ้ายทำอย่างนี้จนครบ10 ครั้งแล้วค่อยเปลี่ยนข้างเป็นขึ้นซ้ายลงขวาแตะขึ้นซ้าย ลงขวา แตะครับผม
ดูง่าย
ชิวเหมือนเดินขึ้นบันไดเหมือนเดินขึ้นบันไดเอง
เชื่อกูไหม ท่านี้มันโหดสุดเลยหอบแบบโอ้โหไม่รู้จะหอบยังไงเลย
ไปครับ10 ครั้งข้างละ10
ไป
ที
อันจริง ท่าอื่นไม่เป็นไรเลย ให้ท่าเดียว ท่านี้มันโหดสุดเลยเฮียท่ายี่นี่โคตรเหนื่อยเลย แนะนำให้ใส่แมสดีๆนะครับผม ส่วนใครที่มีแมสดีๆเหมาะกับการออกกำลังกายนะผม ส่งมาให้หน่อย <laughs> อยากสนับสนุน ติดต่อมาได้เลย ตอนนี้จะตายแล้ว ดูดิ จะยู่เข้ามาทำไมเนี่ยมันหายใจไม่ออก
ท่านี้ก๊อตไม่เคยเล่น รู้ได้ไงไม่เคย
บอกว่าไม่เคยเจอแล้วหลังตรงนี้
Straight arm pull down ครับผม การเล่น เล่นด้วยเชือก เล่นกับเคเบิลนะครับ เชิดตัวไว้ ปล่อยขึ้นไปเลยสุดแขน ตอนดึงลง หายใจออกดึงแขนผ่านตัวมา ขึ้นช้า หายใจออก ขึ้น ช้า ให้ก็สังเกตดูว่าระหว่างที่ดึงลงเนี่ย ข้อต่อข้อศอกผม ไม่ขยับ
ไม่งอต้องล็อกทั้งแขน
ผมใช้ข้อต่อหัวไหล่ ในการขยับดึงลงดึงผ่านตัวได้เลย
โอเคครับ
เนื่องจากว่าเป็นเชือกเนี่ยมันฉีกออกได้ แล้วค่อยหุบแขนเข้าไปขึ้นช้าต้านขึ้นช้าๆตอนดึงลงหายใจเข้าตอนต้านขึ้นหายใจออกครับ
ครับผม
ไปครับ
ต้องดึงลมหายใจออกไม่ใช่เหรอพี่
ดึงลงหายใจออกต้านขึ้นหายใจเข้าขอโทษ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 
วันนี้คาร์ดิโอเพิ่มขึ้นเป็น 40 นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปคาร์ดิโอกันต่อ ไป จริงๆวันนี้ยังเหนื่อยเลยเสียงเสริงไปหมดแล้วสมองนี่ ดับ ครับ
จากที่ก๊อตชั่งน้ำหนักผลออกมาก็คือน้ำหนักก๊อตเริ่มนิ่งนิ่งๆแล้วก็จะมีสวิงแต่สวิงนิดๆหน่อยๆไม่ได้สวิงเยอะมากตอนนี้ผมเริ่มเพิ่มคาร์ดิโอให้ก๊อตแล้วเมื่อก่อนเริ่มวันละ20ก๊อตมายิม3วันก็60นาทีตอนนี้สิ่งที่ก๊อตทำคือคาร์ดิโอวันละ40เพราะฉะนั้นมายิม3วันก๊อตก็จะคาร์ดิโอ120นาทีครับผมแล้วก็มีปรับเรื่องอาหารเรื่องสูตรอาหารอย่างนี้ดีกว่าก็คุยกับพี่ป๊อปที่ส่งอาหารมาให้ก๊อตทานก็มีปรับสูตรเพราะว่าก็อยากจะคุมปัจจัยที่จะทำให้น้ำหนักเด้งหรือว่าน้ำหนักมันยังไม่ลงนะครับก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ให้กินโซเดียมแต่ไม่อยากให้มันมากจนเกินไปเพราะว่าพวกอาหารรสจัดอะไรพวกนี้มันก็จะมีโซเดียมเยอะโซเดียมส่งผลต่อน้ำหนักยังไงโซเดียมทำให้ร่างกายอมน้ำมากขึ้นพออมน้ำมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำหนักมันก็อาจจะดูนิ่งๆหรือมันไม่ลงบางคนเด้งด้วยซ้ำแต่มันไม่ได้เด้งจากไขมันไง มันเด้งจากการที่คุณได้รับโซเดียมเยอะโซเดียมร่างกายบางทีมันก็ อมน้ำในร่างกายอยู่นะครับก็มีคุยกับพี่ป๊อปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่มความหนักในการเล่น weight training ของก๊อตแล้วเพิ่มเซตให้มากขึ้นแล้วก็ความหนักในแต่ละเซตแต่ละครั้งที่เล่นเนี่ยมีจำนวนความหนักที่มากขึ้น ภาพรวม weight training วันนี้ของก๊อตทำได้ดีผมชอบก๊อตอย่างหนึ่งคือก๊อตสู้ ไม่งองแงที่ว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วก๊อตสู้เฮ้ยพี่เพิ่มอีกเพิ่มได้เพิ่มเลย ก๊อตใจสู้มากผมชอบตรงนี้ของก๊อตมากถือว่าภาพรวมวันนี้ทำได้ดี มากๆเลยครับผมชอบสไตล์ก๊อตแบบนี้เลยครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็คือออกกำลังกายทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแต่ คาร์ดิโอ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เพิ่มคาร์ดิโอขึ้นเป็น 40 นาที นี่ เรียกว่าชดใช้กรรม ถ้าใครที่ติดตามเพจอยู่นะครับผมก็จะรู้ว่าความซนของเรานั้นมีมากมาย <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้ก็คืออย่างที่พี่เบิร์ดบอกไปก็คือเพิ่มความเข้มข้นของการออกกำลังกายมากขึ้น เล่นหนักขึ้น ปริมาณเยอะขึ้นโอ้เหนื่อยจัดเลย แต่ก็สู้ต่อครับลุยต่อไป ไป <sighs> นะเดี๋ยว วันนี้ผมขอไปคาร์ดิโอก่อนดีกว่าแล้วไงเจอกันเทปหน้า <laughs> นั่นแหละแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมให้วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ โอเคพี่เดี๋ยวขอถามหน่อยพี่สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักไปพร้อมกับเราลดน้ำหนักแบบผมเนี่ยเหมือนที่แบบเหมือนมีพี่ดูแลอยู่ข้างๆเนี่ย
ครับ
สามารถทำยังไงได้บ้างพี่
สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับสามารถคลิกในลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโดยลิงก์เนี่ยจะเป็นการลดน้ำหนักแบบมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญรวมทั้งตัวผมเองคอยให้คำปรึกษาระหว่างการลดน้ำหนักอยู่ครับแล้วเดี๋ยวหวังว่าเราจะไปเจอกันในกลุ่มนะครับ